วันนี้เราไปไหนเดีย วันคนดังวะใช่ไหม
ลุงพ้นไปบ้านลุงพ้น
ว่าลุงป้นก็ไปนู่นเรา
ลุงพ้น
อยู่นี่ ว่าป้าไปบ้านนู้นนักร้องวงปีเนี่ยเราวงปีนี่เราปี
หน้าต้อยใจ
หน้าต้อย
วันนี้ย่างหมูกันซึ่งอะไรเนี้ยน้ำจิ้มน้องอาร์ แทมมะรินได้ทำมาแล้วน้ำจิ้มเลยดิ
ความจริงนะตอบตามความจริง ร้อยใหญ่
เพ
<laughs>
ซิมิตู
คำเตือนคลิปนี้ไม่มีอะไรเตือนเพราะไม่รู้เอาไว้ไล่มาเตือนใกล้เล่ก็เล่ใกล้ไม่เล่ก็ต้องเล่เล่แล้วไปเรียกเพื่อนมาเล่กันเล่ตานะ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  เล่แล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันนะ
สวัสดีครับ ได้เลยแหละ วันนี้เราไปไหนเดีย
ต้นใจพวกมาลับไปต้นไปไหน
ไว้ป้าไปบ้าน คนดังนะกิ๊ดบ้านคนดังวะใช่ไหม
ลุงพ้นไปบ้านลุงพ้น
ว่าลุงป้นก็ไปนู่นเรา
ลุงพ้น
อยู่นี่ ไม่ใช่ลุงพ้นนั่นบ้านแบบในปากใต้นี่
โอ้
ในปากใต้โลแล้ว
ไม่
ในศิลปินในปากใต้ที่ว่าเราคลุกคลีและใกล้ชิดมาตลอด
เคย
ว่าป้าไปบ้านนู้นนักร้องวงปีเนี่ยเราวงปีนี่เราปี
หน้าต้อยใจ
หน้าต้อย รับว่า เอ็มดีตู้เล่
โอ้ยไอ้ด้วยโจนไอ้โจน
ไอ้นู่นของโจน
โจน
ไอ้โจนเล่นเวทได้ไล่
ป้าไปบ้านบีเอ็ม
มัน
ตัวบอกกันมา
ลงตู้เลยวะ
ตัวหาพีเอ็มครับ
ตัวเป็นไงครับ
พีเอ็มอูซีเต็มครับ
เอ็มดีตู้
อ๋อ น้องเอพีเอ็มจะว่าผือ
อยู่บ้าน
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพีเอ็ม
ครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่บ้านครับ ว่าปลือมัง
นี่พี่โดชวนก้าวไปเที่ยวที่บ้านนี่
มาดับเรือ
เห็นว่าไปหาพีเอ็มเห็นว่ากี่ตึง
อ๋อ ได้มาละอยู่บ้าน เหนื่อยอยู่พอดีนี่ถ้าไม่เจอมูเจออะไรมาสู้ไม่ต้องมานะ ถ้าไม่เจออะไรมาติดมาติดมือหรือว่ายากอีกไปทำอะไรกินที่บ้านหลังไหนก็ได้จะไปบ้านหลังไหนก็ได้ที่ว่า
อ๋อ
เดี๋ยวเราไม่แคบ
โอเคได้เดี๋ยวให้พี่โดจัดการเลยเดี๋ยวโทรไปนะครับปี
โอเคครับ
กราบจุ๊บจุ๊บ
ครับจุ๊บครับ
โอเค
ร่างกายเราตัวเบียร์นั่นแหละ เราก็เดินตั้งไง
เดินตั้งตึ้งตึ้งถือกล้องติดมาติดมือไปป้าแกไหม
มันว่าติดไม้ติดมือเราอะไรก็ได้เบิดถ้าติดไม้ติดมือเราแล้วก็โอเค
ถ้าติดมือไม่รู้แต่ถ้าติดไม้หน้ามับ
ฮะ
รอเธอโลตัสสงขลา อยู่นานแล้วอาโดก็ไม่มา โทรมาแล้วครับบอกว่าคิดถึงจังมาที่โลตัสที่นี่กูว่าแน่นอนเลยว่ามันใจเรามาออกเบี้ยไปเจอหมู่แน่ ไหนอยู่ไหนวะ อาโดอาโด อาโดอาโด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โต้ดิไปแล้ว
เร็ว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 
เด้
ไม่พี่โดโต้อีกตายอ่ะรู้ไหม
ไม่หลับเลยโต้อีสายน่ะ โต้เบิร์ดว่าได้แล้วไม่
ไอ้ยาที่นี่เป็นสื่อไหนดิ
เรามาหลอดดูดูเดี๋ยวนู้
อ๋อรถไทย
ว่าเราก็ต้องมาหลอดตู้
ที่นี่ตัวไอ้มารถตัดตรงไหนนี่
ว่ามาซื้อหมูเลยแต่จะรัดวิทย์ล่ะ
ผมโตมาจ่ายเบี้ย
อ๋ออะไร
อ๋อ นี่คือแค่รับเชิญแต่ว่าให้มาจ่ายเบี้ย
ใช่ครับ
มัน
เป็นเรื่องที่ดีมากครับ
ไปซื้อหมูวะ
โอเคครับเสือมุก
ได้แล้วหมู วันนี้วัตถุดิบก็คือเนื้อหมูสดเอาเดี๋ยวเอาไปหมักกันเบื่อ
มากับเตามัน
อ่ะ
เออเลยก็ตื้อหวานเลยเดี๋ยวนี้
กินปือมักกับเตา
ตึงตื้อ
โลเลย
โลกุญจ่ายตังค์ครับ
โลกุญใหญ่ตัง ไปไหนล่ะ
ไปจ่ายเบี้ย
ไม่ใจจงนู้นไม่ได้จงนี้ไม่ได้โอ้มาแล้ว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 
เรื่อยว่าแล้วตัวกูมาใส่ เฮ้ เอาความจริงนะ
Okay.
ผม เหนื่อยเลยวันนี้นี่ต้องเติมไอติมไปเจอหมูผมบอกแล้วว่าจริงๆเลยมัน ไอ้รู้ว่าเจอหมูให้หลอกกัน รู้กันใจไหมนี่จองเลยนะ
อาโด
อาโด
เอ้จองนี้ออก
นี่คืออากับโด
ที่จองนี้เอาความจริงนะไม่ลงทุนเลย คือเดี๋ยวเดินในโลตัส บอกกันได้ปะอันนี้กระจายเบี้ยวลงมาเจอหมูตรงผมลาวนี่ผมทุกวันนี้เข้าบ้านไหนมานี่ อะไร
ลาดมันปิดตรงนู้น
โอ้ป้าจำทะเบียนรถ
มันถึงลาดมันปิด
เออ
ก็เยอะ
ถึงเนี้ยถึงเจอหมูเสร็จแล้ว ถึงกันที่นี่ ไปย่างหมูที่บ้านผม
คือยางไงนะ
ใกล้ผมย่าง
ยางเองเหรอ
อาดูยาง
ดูยางเองนึงน้ำจิ้ม
ได้
โอเคไปเดินทางเดี๋ยวไปที่บ้านกันไปย่างหมูไป
มันได้เบี้ยป่ะ
เดี๋ยวไปได้แต่หลัง
ขึ้นรถมาแล้วไม่หรอ ขาล่างมีไหม
น้ำพ่ออะไรเบี้ยมา
โอ้
โอ้นั่น
น้อย
โอ้
เองอันนี้ครับเอง
อันเขาเราตัวเองเหรอนี่
มันเลยผมมันเป็นเพียงนู่นเลยหลอดเก่งไม่มีนู่
อะไรล่ะ
รถระบอเมียนะมา
เอาที่เราตัวครับ
มันเลย
โอ้
โอ้
รถเก๋ไม่มีมัน เอาเราตู้มาครับ
โรงเพลงมังก็เราตู้มังเริ่มเลย
ได้ไหมฮะ ยังต่อยคนนี้ดีไกลครับเราจะ
ว้าวโอ้โห
โอ้คือนู่นนู่นเหรอ
ไม่หลอดอายุ
โอเคไปเดินทางเดินทาง
ครับผมตอนนี้เราก็ถึงบ้านพี่แอมกันแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูบรรยากาศมาชม บ้านของ MC2 โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆครับผม
ครับ
ฮัลโหลอะไรวะไปไหนตกลงเด้มาแต่ของข้าวอยู่
เนี่ย อาเชียเฉลี่ยซึ่งกเดี๋ยวไปมักแล้วก็ยางกินกับข้าวร้อนๆวันนี้ตำน้ำจิ้มเลยนะมาตำจิ้มนี้ได้ไหม
เดี๋ยวไอ้เบียร์มักมู่ไอ้ทัดตึงยางนะน้ำจิ้มก็ตำล้างอะไรเดี๋ยวเอาไว้มู่ทุกคน
มัน
ได้เรียบเลยนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปมักแปรกัน
มักมู่
อ๋อ มักหมูไม่ต้องมีอะไรมากไม่ต้องไปที่ได้ปีที่ปีท่านอะไรมากไอ้รู้สึกว่า เรากินแล้วไม่ใจแล้วก็โอเคความหลักมันก็มันตอนยานะ
ใช่อะ
แต่ก็ไม่ขากันตันที
ถ้าแต่ผมไปจงไงทำเพื่อ
เงียบเลย
แต่เต้นนกกาเลยแหละ
ตอนนี้บ้านก็ยังไม่เสร็จดีที่เดี๋ยวปล่อยมาไม่แต่บ้านดี ยังรวยๆก็ได้
เนี่ย
อ๋อตั้งบน
เนี่ยกี่อย่างคือ
ตัวตั้งบนมานี่นะติดเอ้
มันติด
ว่าเลยเราเกลือไม่ไป
ก็
แล้วก็โอนให้แล้วทำไมไม่อะไรมั่ง
น้ำมันจิ้มเรา อร่อยมั้ย <laughs> นี่อร่อยน้ำจิ้มเนี่ยนี่ก็เรียกว่าน้ำจิ้มใจหมู เนี่ย น้ำลายย่อยไปเลยพี่น้อง
เป็ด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 
น้ำลายแตกไปแล้ว
เป็ดเป็ดไม่ไหวไปดู
นี่กับหมู
โอเคครับ ระวังหมูซุกแล้วก็ต้านติดอ๋อต้องต้านติดแล้วก็หมูซุกก่อนนะ เราก็มาทำปลาเปียมเล็กๆน้อยๆความเป็นมาก็วงซีทูแล้วเนี่ย
พีเอ็มก่อตั้งวงซีทูมาได้ปือซีทูยอมไปยากอะไรไม่ได้เหรอ
เออ
การซีทูตอนแรกนั่นก็คือวงบอลลุงดังจุดสมัยนั้นวงบอลลุงเลย8 ปีเดี๋ยววงบอลลุงดังมา แต่เพลงมาเลยว่าจนนึงก็เลยเออว่ะ
อ๋อ
ปีวงพัทลุงเขาเจอจูจังหวัดเราก็อยากเจอจูจังหวัดแบบอินเตอร์นิดอะไรมันเนี่ยก็ตั้งชื่อว่า ซีทูพอซีทูมันแปลว่าช่องทะเลก็คือเป็นแม่น้ำช่องทะเลจังหวัดสงขลา
อ๋อ
ใช่ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นซีทูเรียกว่าซีทูแอมซีทูวงซีทูอยู่ตรงจนถึงทุกวันนี้นะครับเปลี่ยนสมาชิกกันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนลาวจนอีลงจนลงตัวได้มือกลองในตำนานคนนี้มาสุดยอด
ในตำนานวะ
ซึ่ง
คนแรกคนนี้
อ๋อซึ่งเราก่อนนี้มาเป็นวงปีตู้นี่แต่เล็กเปียมทำอะไรอยู่เล็กก่อนเปียมทำอะไรอยู่
เด็กก่อนเรียนหนังสือกันแล้วก็ตีกลองก่อน
กี่วงอ่ะอยู่กี่วง
วงดอกหญ้าเน็กไท ซีทูแอมซีทูที่ได้ตั้งชื่อแอมซีทูกันตัวว่าผ่านมาได้วงถึงรู้สึกว่าการทำเป็นวงนั้นอยากให้เป็นวงกันแหละตอนนี้ก็ยังเป็นวงแต่ว่าจำไว้แอมซีทูมันคนต้นงานในด้านของแฟนครับก็จะรู้เลยว่าอ๋อแอมอ๋อพีเอ็มซีทูกันนี่ก็จะแบบ
จ้าจ้า
มันจะ control ง่ายมากว่าการเป็นวงพอเป็นวงถึงไล่ความคิดไล่ความหมายมันจะพอมันร่วมมันแต่ว่าในวงทุกวันเนียนออกความคิดกันหมดทุกคนนั่นแหละแต่ว่าแค่ว่าถ้าใจปรึกษาเลยว่าใจแอมซีทู
Okay.
มันดีวะเพราะว่าคนมันติดปากไปแล้วกันแหละส่วนหนึ่ง
อืม ไล่วงคนไล่วงอันนี้ครับ
ไล่วงครับ
คนไล่วง
ธรรมดาคนเราก็เหมือน ตอนเรียนอะเนี่ยหล่อมเรียนก็ต้องปลงไม่ว่าได้เกียรติเกียวก็ต้องตอนกินกันได้หรอ
พี่ดู
ฮะ
<laughs> ตอนนี้วงซีตู้ดังมากในภาคใต้
อ่ะ
ใช่ไหม
คือ
ผม
ว่า
ไม่ต่อใดไม่ต่อใด
ไม่ต่อได้
ซีตู้
ไม่ต่อใด
ดังมากในภาคใต้
ไม่ต่อใด
ไม่ต่อได้หรอก
งานเยอะต้านเป็นครับเยอะ
มาครับ
เรื่อง อื่นนี่เลยกูบอกก็บอก
คือ มานั่นมาลั่งเบื่ออะไรแต่ตั้งว่าเต็มมาลินที่วงกลมแล้วมันเนี่ยแต่ว่าคือเราพอเรา ตั้งตีบอลตั้งนินมารวมตัวกันมันเนี่ยทำไมแฟนครับส่วนใหญ่ก็มาจะมาเห็นซึ่ง วงตีตู้ได้มีบทบาทเหมือนปีวงกลมอะไรก็วงแทมมะรินกัน
มาจริงๆแล้วเล่นตรงๆนะแต่มาลิ้นกับวงกลมก็ซีทูมากว่านี่ซีทูเป็นครับเยอะ
อ่ะ ทำเป็นเล่นมึง
ใหญ่
เรียกว่า
ใหญ่แล้วล่ะ
คือ
ไอ้นี่มันจะเกี่ยวเรื่องก็มาเลย
แต่ว่าคือแบบเจ้า ถ้าเจ้าชวนวงลอนลองรุดเลยครับแบบเด็กคนนี้
ก็ คือลั่งเปื่อนแล้ว
ลั่งเบือน
ลั่งเปื่อนแล้ว
ก็อย่าว่าลองในตอง
ลั่งเปื่อนในตอนนี้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้า
นั่งเผื่อแต่ได้ก่อนเพื่อนอยู่อะไรแบบนี้
คือ
ได้
ได้
ด่า
ซึ่งวันนี้ก็ ง่ายๆนะดีใจมากซึ่งเรามาอยู่ด้วยกันมันเนี่ยช่วงโควิด แล้วก็แบบคิดถึง ทุกๆวงเลยที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คิดถึงแทมมาลินคิดถึงวงกลมคิดถึงทุกๆวงอยากให้แบบนัดมีนัดเจอแล้วกันมั้งเหมือนมันเนี่ยมากันได้วันนี้ย่างหมูกันซึ่งกันตอนเนี้ยน้ำจิ้มน้องอาร์แทมมาลินได้ทำมาแล้วน้ำจิ้มไปดิ
ความจริงนะตอบตามความจริง ร้อยใหญ่
เพ
นะ
ไปย่างหมูกันไปย่างหมู
โอเคครับไปยังม่วนครับ
ไม่ง่ายเปลือก มือคนไปอ่ะ น่ากินมากเลยครับทุกคน คือสูตรนี้นะแอมจะบอกเลยว่าเดี๋ยวแอมไปดูให้แอมมักสูตรในทุกคนเน้นแต่แอมบอกว่าข้อลองแต่สูตรนี้ไม่มีที่ไหนขาย
ใช่ อ๋อคือไม่อยากเปิดเผยนะ
ไม่อยากเปิดเผยครับ มันร้อยมากๆ
งอมนั้น
เดี๋ยวดิ
อยู่ดีกว่ามาก อ๋อ
ดีคนจียดดิ
สุกแล้วครับสุกแล้วสุกแล้ว นี่
ซิมิตู
เอ้มินมาเด้มินมาเด้
หมูคุรุตะ
มูจากโคแล้ว
มาเดี๋ยวแอปพอไปด้วย
โอเคครับ ร้อยละ
ก็เป็นนิ้วเลยนะ
รอดไหม
อะไรวะ
มันอยู่ที่คนมากเอาหน่อยอยู่เลย
คุยมือตรงไหนครับมัน
โอ้ ของแท้ตัวนี้
เฮีย
ก็อยากจิ้มเลย
เราโลคุกเลยนะ
มันยอดมาก
ร้อยนี่โอเค
วันนี้นึกวันไม่มีอะไรมากนะสำหรับมาเนี่ยก็อยากมีอะไรดีๆให้มันสร้างสรรค์มากกว่านี้แต่ว่าช่วงนี้เราออกไปไหนไม่ได้จริงๆ
มัน
ก็เลย
ได้แล้วครับตอนนี้ก็ดี
มาเนี่ยบายใจแล้ว
ก็เลยก็ได้แค่นี้ นกกัน
บายใจเลย
มาเยี่ยมเยียน
ครับ
ปกติก็อยู่ทุกวันอยู่เลยนะอยู่ดีทุกวันอยู่เลย
อยู่นี่ทุกวันอยู่แล้วปกติถึงการที่ประชงโควิดกับปีโดครับติดต่อได้ถ้าใครต้องการดีว่าอีไทยหน้าอีโออีร่มควายอีร่มหัวอะไร
อ๋อเอออ๋อได้คิดเรา ได้คิดเรา
อีร่มหัวอีร่มควายอะไรได้หมดเลย
ได้เหรอ
นะ
โอเค ลงไปนั้นรับเลย
แรงดิแต่ถึงแรงเดียวจริงๆกันเราไปเที่ยวน้ำตกกันแล้วแต่ว่าไม่สามารถมาได้ทุกคนได้เห็นได้เพราะว่าแบตเตอรี่มันเต็ม
ใช่ครับ
มัน
พอดี
เดี๋ยว
แบตเตอรี่มาเต็มไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่ เมมมันเต็ม เมมมันเต็ม
แบต
ตาคนไหนที่ว่าลอกคลิปนี้มันนี่วะตาคลิปนี้ถึงสัก5,000วิว
อ่า
คนตกใจคนคอมเมนต์สัก200คน
หมากันตรงเลยก็ไม่นะ
หมายถึงซอยมันนะมันคอมเมนต์คนเดียวลอยก็ได้เบอร์
เออ ได้ได้
แต่ถึงทำ challenge กันและคนดูถึง5,000เดี๋ยวผมพาบุกป่าเข้าไปน้ำตกว่าเดี๋ยวป้าไปสักวัน ได้
ได้ได้โอเค
โอเคปิดคลิปเลย
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆครับผมครั
กลับกล้องกลับกล้องครับ
บ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กด
ไลค์
ก็
แจ้
ใต้กลางใต้คลิปนี้ครับ
อย่าเสือก
เพื่อนมา เราดีใจ เพื่อนไป ไก่ล้างจาน